ไปครับเพื่อนๆ จะพาไปชมกับบ้านน้อยในหุบเขานะครับผมหมู่บ้านซับเปิบนะครับผม เรียงรายด้วยภูเขาล้อมรอบนะครับผมนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านวังไสทองที่เราผ่านมานะครับผม ไปข้างหน้านี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของน้ำขันนะครับผมนี่ครับก็วิวภูเขาสวยๆครับสองฝั่งทางก็จะมีป่าข้าวโพดนะครับผมปลูกข้าวโพดหน้านี้ก็จะเป็นฤดูการทำไร่ข้าวโพดนะครับผมที่เพชรบูรณ์ก็จะทำหลากหลายอาชีพนะครับผมไร่ข้าวโพดมั่งสวนมั่งครับผมนี่ครับดูกันไปเรื่อยๆเลยครับผมนี่ก็จะเข้าหมู่บ้านคลองน้ำคันแล้วนะครับเข้าในเขตของหมู่บ้านคลองน้ำคันครับผม สองฝั่งทางก็จะเป็นหมู่บ้านครับผมหมู่บ้านคลองน้ำคันก็จะเป็น แยกย่อยออกมาจาก ตำบลซับเปิบนะครับผมแต่จะขึ้นที่ตำบลบ้านผมตำบลซับเปิบนะครับริมฝั่งทางครับผมก็จะทำเกษตรหลายอย่างครับผม บางบ้านก็ทำไร่มะขามหวานมั่งอะไรมั่งครับผม แต่จริงๆแล้ว หลักๆเลยเพชรบูรณ์ก็จะทำไร่ข้าวโพดกับไร่มะขามหวานเป็นหลักนะครับผม เป็นหลักเลย หลักก็มีตัวนี้ก็จะทำทุเรียนนะครับผมทุเรียนเริ่มมาระบาดแถวเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ปลูกทุเรียนกันเยอะเลยครับผมตรงนี้ครับผมตรงโค้งตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งคลองน้ำคันครับแยกตรงอบต.ตรงไปตรงนี้จะเป็นวัดครับผมโค้งตรงนี้ครับผมอ๋อครับผมนี่ก็เป็นในหมู่บ้านนะครับเนาะหมู่บ้านคลองน้ำคันครับผม ทุกครั้งที่ผมจะเข้ามาที่อำเภอผมต้องผ่านหมู่บ้านนี้ตลอดทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางสัญจรของคนในหมู่บ้านสะเปิบที่ต้องสัญจรออกมาที่อำเภอวังโป่งนะครับผมนี่ครับ สองฝากฝั่งนี้ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆเรียงรายอยู่นะครับผมไปจน สุดหมู่บ้านนะครับผมนี่ครับก็ตรงฝั่งขวานี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผมโรงเรียนคลองน้ำคันนะครับผมนี่ครับผม ครับ การเดินทางสัญจรก็จะยากลำบากนะครับผมน่าเป็นสมัยก่อนเนาะ สมัยนี้ก็ทางสัญจรก็เริ่มดีขึ้นมาตามลำดับนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้นะครับผมทางเส้นนี้เราจะไปอำเภอแต่ละครั้งนี้ครับมันแสนยากลำบากมากครับผม ถ้าฝนตกนะครับมันจะเป็นอะไรที่ลำบากยากมากๆครับผมเพราะว่า ทางแถวนี้มันจะเป็นแบบว่าทางดินแดงนะครับเนาะนี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางในหมู่บ้านครับนี่เราก็จะมาทุกครั้งครับ ตรงนี้แหละครับผมตลาดซ้ายมือนี้ครับผมจะเป็นแบบว่าหมู่บ้านผมต้องมาเอาของที่นี่ครับผมมาซื้อของตรงนี้เลยเพราะว่าเวลามีแบบว่าทางของราชการที่เขาให้เงินมาครับแบบเนี้ย สินค้าราคาธงฟ้าหรือว่าเงินคนแก่600 700อะไรประมาณนี้ครับผมเขาก็จะมาเอาตรงนี้เลยครับผม เพราะว่าที่บ้านผมมันไม่มีครับไม่มีตู้ ATM เนาะ ในหมู่บ้านผมไม่มีตู้ ATM เลยนะครับผม จะมีตู้ ATM จะมีอยู่ที่ของน้ำคันอยู่ที่เดียวครับผมเพราะว่า ก็ถือว่าถามว่าหมู่บ้านผมกันดารไหมก็ในความรู้สึกก็ถ้าคนที่ว่าเขาอยู่แบบว่า เคยอยู่แบบว่าแบบสุขสบายหรือว่าอะไรเข้ามาหมู่บ้านของผมก็ถือว่ากันดารครับผมกันดารหมายความว่าเครื่องอำนวยความสะดวกมันยังไม่ถึงไม่ครบครันเหมือน หมู่บ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆกับอำเภอนะครับผมเพราะว่าหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านสุดสายครับ สุดสายเลยครับสุดสายตรงนี้เลยครับผม ตรงไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านผมหมู่บ้านเดียวครับ ตรงสุดโค้งเลยเป็นแบบว่าภูเขา ล้อมรอบ อ้อมกอดของภูเขาสะดือภูเขาเลยครับ กลางภูเขาเลยนี่ครับ มันก็จะเป็นวิวบรรยากาศแบบนี้เลยครับเพื่อนๆถ้าใครได้มาสัมผัสอากาศแบบนี้มันก็ จะได้ feel อีกแบบนึงนะครับผมนี่ครับสองฝั่งทางมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ผมจะเป็นต้นไม้มีไร่ป่ากระบุมข้าวโพดไปข้างหน้านี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดเลยนะครับป่าข้าวโพดสองฝั่งทางนะครับผม นี่ครับดูกันไปเรื่อยๆครับผม ครับนู่นเห็นไหมครับ เห็นภูเขาไกลๆนู่นไหมครับผมนั่นแหละครับผมหมู่บ้านผมอยู่ใกล้ๆภูเขาตรงนู้นแหละครับผมครับมันจะเป็นภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับ รอบๆไปเลยครับภูเขา อยู่ในอ้อมกอดของภูเขาครับผมบ้านผมครับ นี่ครับเวลาน้ำป่ามาแรงก็แรงจริงๆครับผมน้ำป่ามาแรงแล้วก็เร็วด้วยครับผมนี่ครับเป็นป่าข้าวโพด ครับก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆครับผมหมู่บ้านผมเหลืออีกจากนี้ไปประมาณอีกสัก 4-5 กิโลก็ถึงบ้านผมแล้วครับผม นี่เราขี่ตรงไปเรื่อยๆชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆสองฝั่งทางเขียวขจี ความสวยงามของธรรมชาติครับผมเอาเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมนานทีได้พอได้กลับบ้านครับผม โค้งตรงหน้านี้ก็อันตรายมากนะครับผมเป็นเพราะโค้ง มันไม่ค่อยรับครับผมโค้งไม่รับเขาเรียกว่าโค้งไม่รับตรงนี้ครับผมสมัยก่อนผมไปเที่ยวนะครับมันเป็นสมัยวัยรุ่นนะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาไปเที่ยวงานมาด้วยกันครับกับดึกๆคนอื่นเขาขี่ตรงหมด อีกคนนึงไอ้ขี่โค้ง แต่ว่าอีพี่คนนึงเขาขี่ตรงครับผมเข้าไปป่าข้าวโพดนะครับ ผมขี่กลับรถไปถึงบ้านนะครับเพิ่งรู้ว่าแกแหกโค้ง <laughs> นี่ครับที่เป็นไปเป็นมาของโค้งตรงนี้โค้งเขาเรียกโค้งพี่ผง <laughs> นี่ครับนี่ขึ้นไปเรื่อยครับผม บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสองฝั่งทางก็จะเป็น ความเขียวขจีของธรรมชาติไปเรื่อยแบบนี้นะครับผม ครับเป็นป่าข้าวโพดป่ายาว แบบธรรมชาติครับผมธรรมชาติจริงๆครับผมมาอยู่บ้านเราก็ไม่อยากจะไปที่ไหนเลย ก็นานๆมาทีเราก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศสวยๆที่บ้านเองมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นเนินนะครับผมเขาเรียกว่าเนินจะขึ้นไปเนินตะเชิญนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นเนินเดียวกันครับผมจากตรงนี้มันจะมาจากทางอำเภอวังโป่ง ครับอำเภอวังโป่งไปขึ้นไปเรื่อยๆโค้งตรงนี้โค้งยาวเลยครับขึ้นไปยาวเลยครับก็เป็นธรรมชาติมองสองฝั่งก็จะเป็นต้นมะขามหวานครับผมตรงนี้จะเป็นต้นมะขามหวานสวยงามครับผมครับผมข้างหน้าก็จะเป็นป่าสัก แล้วแต่ครับเพชรบูรณ์ปลูกหลายอย่างมากครับผม ปลูกหลากหลายมากเหลือเกินบางทีก็โอ้โหกลับไปบ้านทีบ้านเรามีผลไม้มีทุเรียนมีเงาะมีอะไรประมาณนี้ครับเยอะแยะเต็มไปหมดครับผมนี่ก็ เริ่มเข้าแล้วครับผมเข้าหมู่บ้านดูแล้วครับผมนี่เข้าหมู่บ้านแล้วแต่ว่าเข้าเขตหมู่บ้านนะเข้ามาตั้งแต่ตีนเนินตะเชิญแล้วครับผมนี่ก็ลงเนินตะเชิญไปนะครับผมนี่ก็จะลงมาก็เป็นหมู่บ้านสะเปิบแล้วครับผมนี่เขาจะเรียกเป็นว่าสะเปิบเหนือครับผมตรงนี้เรียกว่าสะเปิบเหนือนี่ครับมาเรื่อยๆครับผม การสัญจรมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะเป็นสมัยก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นหนทางที่ดีมากครับผม ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับตามที่เห็นเลยนะครับผม ไปสัญจรมาแบบสบายๆเมื่อก่อนนี่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพอแวะพาเพื่อนๆชมภูเขา นี่ครับเป็นภูเขาที่บ้านผมเองครับนี่ครับผม เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าธรรมชาตินะครับผมนี่ก็เป็นป่าข้าวโพดในกลางทุ่งนาครับเป็นข้าวโพดที่แก่แล้วพร้อมที่จะรถเกี่ยวแล้วนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยภูเขาสวยงามไหมครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นภาพภูเขาสวยงามบริสุทธิ์อากาศโอโซนสุดยอดมากครับผมนี่ก็จะเป็นวิว หน้าบ้านผมเองครับผมเป็นวิวหน้าบ้านผมเองครับ ครับผมเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม วิดีโอจนจบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับขอบคุณครับ